อยากตัวสูงทำอย่างไรดี คลิปนี้มีคำตอบครับ โดยปกติแล้วคนเราเนี่ยจะตัวสูงจากการที่มีการสร้างกระดูกจากปลายของกระดูกระยางนะครับ จากแผ่นสร้างกระดูกหรือที่เราเรียกว่า physeal plate นะฮะ ซึ่งแผ่นสร้างกระดูกที่ว่าเนี่ยจะทำงานในการเพิ่มความสูงให้ร่างกายมนุษย์ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เราเกิดเลยจนถึงอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี โดยปกติคนเราจะมีการเพิ่มความสูงอย่างรวดเร็วในช่วงอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ปี และจะหยุดสูงประมาณ สิบแปด ปีในผู้ชาย และประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ปีในผู้หญิง ปัจจัยไหนบ้างที่มีผลกับความสูงของเรานะครับ โดยต้องบอกก่อนเลยว่าผลที่มีค่อนข้างมากที่สุด มักจะเป็นในเรื่องของพันธุกรรมนะครับ โดยความสูงของคนเราเนี่ยจะอยู่ประมาณความสูงของคุณพ่อของเราแล้วก็บวกกับคุณแม่ของเราเนี่ยรวมกันนะครับสำหรับผู้ชายให้บวก สิบสาม แล้วก็สำหรับผู้หญิงให้ลบ สิบสาม ออก จากนั้นนำค่าที่ได้เนี่ยนำมาหารสองนะครับค่าที่ได้จะเป็นค่าความสูงโดยประมาณที่เราสามารถจะสูงได้ โดยค่านี้เนี่ยจะสามารถบวกลบได้อีกประมาณ สิบ เซนติเมตรนะครับ แต่นี่เป็นค่าประมาณโดยเฉลี่ยนะครับ จริงๆแล้วมีการคำนวณโดยละเอียดอีก แต่ว่าจะไม่ขอกล่าวถึงในที่นี้แล้วกันนะครับ อาหารเนี่ยมีความสำคัญมากต่อการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อและกระดูก และแน่นอนมีผลกับความสูงแน่นอนนะครับ ดังนั้นในคุณหนูๆเนี่ยจึงจำเป็นต้องรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่นะครับ โดยเฉพาะโปรตีนและแคลเซียมเนี่ยซึ่งมีผลกับการเจริญเติบโตของกระดูกและกล้ามเนื้ออย่างสำคัญ เรื่องของการพักผ่อนก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะเข้านอนดึกนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มควรจะต้องรีบเข้านอนแล้ว และการนอนหลับอย่างเต็มที่อย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ก็จะทำให้มีโอกาสที่เราจะพัฒนาความสูงได้อย่างเต็มศักยภาพนะครับ เนื่องจากว่าการที่เราเข้านอนแต่หัวค่ำและพักผ่อนอย่างเพียงพอ จะสามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตนะครับ และมีฮอร์โมนที่สำคัญในการเพิ่มความสูงของเรา ซึ่งก็คือ Growth Hormone เนี่ยจะทำงานได้อย่างเต็มที่และเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น เราก็จะสามารถมีความสูงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เอาละครับ มาถึงเรื่องของการออกกำลังกายที่พวกเราทุกคนสนใจกันว่า เอ๊ะ การออกกำลังกายประเภทไหนมีผลในเรื่องของความสูงบ้าง เราจะเคยได้ยินมาตลอดกันเลยนะครับว่าการออกกำลังกายบางประเภท เช่น การกระโดดสูงก็ดี การยืดตัวก็ดี การเล่นบาสเกตบอล หรือว่ายน้ำก็ดีเนี่ย จะทำให้เราเพิ่มความสูงได้เร็ว และเพิ่มความสูงได้มาก แต่ในทางกลับกัน การออกกำลังกายบางประเภท เช่น การยกน้ำหนัก หรือการเล่นเวท พวกนี้เนี่ยจะทำให้เราเตี้ย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีการศึกษาใดที่สามารถยืนยันได้ว่ากีฬาประเภทใดที่ทำให้เราสามารถสูงขึ้นหรือเตี้ยลงได้นะครับ บางการศึกษาพบว่าการดึงตัวหรือยืดตัวเนี่ยสามารถเพิ่มความสูงได้ชั่วคราวนะครับ เน้นนะครับว่าชั่วคราวนะครับได้ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ซึ่งผลตัวนี้จะอยู่ได้แค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับ อีกเรื่องที่สำคัญก็คือการบาดเจ็บจากการกีฬานะครับ การเล่นกีฬาผิดประเภท หรือการบาดเจ็บจากการกีฬาเนี่ยที่มีผลต่อการบาดเจ็บแผ่นการสร้างกระดูกตัวนี้จะทำให้การยืดยาวของกระดูกสามารถหยุดชะงักลงได้ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้จะมีผลแน่นอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับการออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนนะครับโดยเฉพาะในวัยรุ่นแล้วก็วัยหนุ่มสาวนะครับเพราะว่านอกจากจะทำให้กระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วเนี่ยยังเป็นการกระตุ้นฮอร์โมนต่างๆของร่างกายที่มีผลกับความสูงหรือ Growth Hormone ของเราเนี่ยได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและสามารถลดโอกาสการเกิดกระดูกพรุนในอนาคตได้ด้วยจึงมีคำแนะนำให้มีการออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละห้าวันนะครับวันหนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับส่วนจะออกกำลังกายประเภทไหนดีก็เป็นการออกกำลังกายที่เรามีความสุขกับมันเราสนุกกับมันนะครับก็จะมีประโยชน์กับเราอย่างแน่นอนครับ Growth Hormone เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาจากต่อมใต้สมองในสมองของเรานะครับจะมีผลในเรื่องของการเจริญเติบโตแล้วก็ความสูงพอเราเจริญจนถึงวัยอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีแผ่นการสร้างกระดูกที่ถูกกระตุ้นการทำงานจาก Growth Hormone เนี่ยก็จะหยุดการทำงานดังนั้นเนี่ยการได้ Growth Hormone หลังอายุ ยี่สิบ ปีจึงไม่มีประโยชน์ในการเรื่องของการเพิ่มความสูงส่วนในปัจจุบันมีการเสริม Growth Hormone ในเด็กที่มีความสูงน้อยหรือไม่มีครับนะครับจากการศึกษาพบว่าในเด็กที่มีภาวะการขาด Growth Hormone เนี่ยจะมีการกระตุ้นในการให้ Growth Hormone เข้าไปเพื่อเสริมให้น้องเขามีความสูงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของเขานะครับแต่การให้ในเด็กที่มีภาวะ Growth Hormone ปกตินั้น หรือในคนที่อายุเกิน ยี่สิบ ปีไปแล้วก็จะไม่มีประโยชน์ดังนั้นเนี่ยสรุปนะครับก็คือสิ่งที่มีผลกับเรื่องของความสูงนะครับสิ่งที่เราสามารถเพิ่มเติมได้ก็คือในเรื่องของอาหารการพักผ่อนแล้วก็การออกกำลังกายนะครับดังนั้นเราควรให้ความสำคัญกับสามสิ่งนี้นะครับเพราะว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้สามารถพัฒนาความสูงได้อย่างเต็มความสามารถที่เราควรจะเป็นได้ครับ